จ้าเอพี่น้อง <laughs> มาบอกกันกับปุ้ยดอนลูกจ้างมาเพื่อนอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เลิกงานมาคือเก่านั่นแหละมานึกมาเบิ่งอันนี้พี่น้องมาเบิ่งอันนี้ นี่ปุ้ยได้อันนี้มาสู่พี่สู่น้องกินปลาทอดคือเก่าเหรอพี่น้องปลาทอดแม่แม่แฟนแจ่วปลาร้าเอามาจักหน่อยเอามาจากอุดร อันนี้ก็คือไข่ลูกเขยพี่น้องน้องสาวเฮ็ดมาให้แกงเดี๋ยวก็แกงหน่อไม้พี่น้อง เห็นว่าพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่มามึง จะคำดูล่ะมีหยังแน่นี่พี่น้องมึง มีฟักทองมีอัน อิหยังก็ผักขา แกงใบผักหวานพี่น้องไปมากินข้าวนำกันกับปุยดอนพี่น้อง อืม คำแรก แซ่บเป็นอะไร คนเดียว ปุยดอนเอาวางไว้ข้างล่างพี่น้อง มันสีแดงไม่เห็น แจ่วเลย แจ่วปลาร้าแจ่วบอง ยี่สิบบาทได้หลายอยู่มัน ปลาแดดเดียวมันมีบ่หลง ปลาปลาแดดเดียวของ ของสวนเนาะ ไข่ลูกเขยพี่น้อง อืม กินกับข้าวเหนียว อืม แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ แซ่บ คือเดี๋ยวแซ่บอีกแล้ว แซ่บทุกอย่าง เจ้าบอง เจ้าบอง สดน้ำ คนอีสานบ้านเฮานี่แหละพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวขายถุงละยี่สิบบาทปุ้ยอุดรซื้อแล้วกินแต่โดนละ มันถืกปาก บ่แม่นผู้หญิงขายพี่น้องเป็นกระเทย ไข่ลูกเขย อืม ก็แซ่บกันยังของเขาอยู่พี่น้อง น้องเฮ็ดมาส่งน้องสาวเฮ็ดมาส่ง แซ่บอยู่ โอ้แซ่บพี่น้องเอ้ย แต่คำอีกก่อนน่ะ ไข่ลูกเขย แซ่บพี่น้องแซ่บ โอ้แซ่บทุกอย่างพี่น้อง แกงหน่อไม้ก็แซ่บ ไข่ลูกเขยก็แซ่บ ปุ้ยอุดรจำได้ว่าปุ้ยอุดรบ่ได้กินมานี่เป็นสิบปีแล้วพี่น้อง สดน้ำ เขาติดคอ <laughs> เอ้ยบ่แม่น ไข่ติดคอ อืม อิ่มแล้วพี่น้อง ข้าวเหนียวก็หมดละ ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องปุ้ยอุดรก็ออกมากินมากินข้าวเป็นหมู่พี่น้องซื่อ ออกออกกะมากะมาหาแนวอยู่แนวกินกินกินเป็นหมู่พี่น้องอะล่ะ กะ แซ่บทุกอย่างเหรอเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้สำหรับอันคนที่มาอั่นคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้ของปุ้ยอุดรนะพี่น้องเด้อปุ้ยอุดรสิตอบช้าแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าปุ้ยอุดรเฮ็ดงานประจำอยู่จังไดปุ้ยอุดรสิกลับไปตอบคอมเมนต์ให้สุ ไอ้ให้หมดซุคนล่ะพี่น้องแล้วปุ้ยอุดรก็สิแวะไปหา สู่บ้านล่ะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็จังได๋แล้วปุ้ยอุดรก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้แหละพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีหยังให้ปุ้ยอุดรกินแล้ว <laughs> เหลือปลาตัวนึงปุ้ยอุดรเอาไว้กินมื้ออื่นพี่น้อง จังจังไดแล้วปุ้ยอุดรก็ไปกันเด้อพี่น้องเด้อจังไดก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อส่ำนี้แหละเด้อ บ๊ายบาย